GakuDesu รอคอยกันมาอย่างยาวนานครับ หลังจากที่ภาค Stone Ocean ได้จบไป ในที่สุดเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ก็ได้มีการประกาศสร้างแอนิเมชันภาคถัดมาอย่าง Steel Ball Run เรียกได้ว่าทำเอากระแสแฟนๆโจโจ้ทั่วโลกนั้น กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จนทำให้ใครหลายๆ คนสงสัยว่าทำไมไอ้ภาคที่ 7 ของแฟรนไชส์ชุดนี้นั้น มันถึงได้น่าดูและน่าติดตามขนาดนั้น ทำไมแฟนๆ ทั่วโลกเขาถึงได้ hype กับการมาของ Steel Ball Run และทำไมภาคนี้หลายๆ คนถึงยกให้เป็นภาคที่ชอบที่สุดในแฟรนไชส์ของการ์ตูนเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ รวมไปถึงช่อง GakuDesu เองเช่นกัน ที่ยกให้มันคือ the best ในความรู้สึกส่วนตัว งั้นคลิปนี้ผมจะมาแนะนำป้ายยาให้กับคนที่ไม่เคยดูโจโจ้หรือดูแค่อนิเมะไม่ได้ตามมังงะ ว่าทำไม Steel Ball Run มันถึงยอดเยี่ยม และเป็นกระแสมากๆในหน้าฟีดของเราตอนนี้ รับรองไม่มีสปอยแน่นอน ก่อนอื่นเลยเนื่องจากภาคที่ 6 บาทหลวงพุชชี่ได้ทำการรีเซ็ตจักรวาล จึงทำให้เรื่องราวของตระกูลโจสตาร์และตัวของดิโอที่สานต่อเรื่องราวกันยาวนานนับทศวรรษถือเป็นอันสิ้นสุดลง Steel Ball Run จึงเป็นการนับหนึ่งใหม่อีกครั้งสำหรับอาจารย์อารากิกับแฟรนไชส์การ์ตูนเรื่องโจโจ้เดิมทีแล้ว Steel Ball Run ได้ถูกวางโครงสร้างเป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโจโจ้เลย เพียงแต่จะใช้ชื่อตัวละครและ reference ต่างๆ มาจากโจโจ้นั่นเอง แต่เนื่องจากกระแสตอบรับของแฟนๆ ไม่ค่อยสู้ดีนัก ในช่วงระยะเวลาที่เรื่องนี้กำลังเขียนอยู่ อาจารย์จึงได้มีการเพิ่ม Stand เข้ามาระหว่างดำเนินเนื้อเรื่อง และมีการเพิ่มคำว่า JoJo Bizarre Adventure เข้ามาภายหลัง จะสังเกตได้จากมังงะของ Steel Ball Run ในเล่มแรกๆนั้น จะมีแค่ชื่อ Steel Ball Run เฉยๆ ยังไม่มีคำว่าโจโจ้เข้ามาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งเรื่องย่อของ Steel Ball Run จะย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช 1890 จะพูดถึงการแข่งม้าจากชายหาดซานติเอโกไปถึงปลายทางอย่างนิวยอร์กซึ่งมีระยะทางมากกว่า 6,000 กิโลเมตร เพื่อชิงเงินรางวัล 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โจนี่โจสตาร์อดีต rookie ม้าชื่อดังที่ชีวิตตกอับที่ปัจจุบันนั้นตัวเขาเป็นผู้พิการไม่สามารถเดินได้ ที่ได้บังเอิญไปสัมผัสกับลูกเหล็กของไจโรเซเปลี ในขณะที่โจนี่ได้สัมผัสลูกเหล็กนั้น ตัวเขารู้สึกว่าขาของตนสามารถขยับได้นิดหน่อย โจนี่จึงอยากรู้ความลับของลูกเหล็กนั่น เพื่อที่จะทำให้ตนเองสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง และรับรู้ว่าไจโรนั้นมีเป้าหมายในการแข่ง Steel Ball Run โจนี่จึงตัดสินใจเข้าร่วมการแข่ง เพื่อที่จะค้นหาความลับของลูกเหล็กนั่น และทั้งคู่ก็จะผจญภัยพบเจอกับอุปสรรคมากมายที่ต้องเผชิญ โดยคำว่า Steel Ball Run นั้นก็มาจากชื่อการแข่งม้าข้ามทวีป ที่เป็นหัวใจหลักในการดำเนินเนื้อเรื่องของภาคนี้ และยังจะเชื่อมโยงไปถึงพลังของตัวเอกอีกตัวอย่างไจโรเซเปลีที่ใช้พลังในการหมุนของลูกเหล็กกลมๆได้เช่นกัน ด้วยความที่ว่าภาคนี้ไม่ต้องไปอ้างอิงเรื่องราวจากภาคก่อนๆ เป็นการเริ่มต้นเรื่องราวของตัวเอง ดังนั้นการเล่าเรื่องจะค่อนข้างเป็นอิสระ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากเล่าอะไรก็เล่า เราจึงจะได้เห็นการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับการ์ตูนตระกูลโจโจ้ ตัวละครจะดูมีมิติมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา จะเป็นการดำเนินเรื่องโดยใช้อุดมการณ์เป็นตัวชี้นำ ทุกคนต่างมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง แต่ละคนก็มีทั้งความดีและความชั่วอยู่ในตัว ไม่เว้นแต่ 2 ตัวเอกอย่างโจนี่โจสตาร์และไจโรเซปเปลี ดังนั้น part ตัวละครถือว่าเป็นจุดเด่นของภาคนี้มากๆครับ และการดำเนินเรื่องที่ผมมองว่าดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างมีชั้นเชิงกว่าภาคอื่นๆครับ เราจะได้เห็นพัฒนาการจากตัวละครเอกอย่างโจนี่ได้อย่างน่าขนลุก เรื่องราวจะนำเสนอการเดินทางระหว่างโจนี่และไจโร และทำให้เขาทั้งสองนั้นสานความสัมพันธ์และมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ มันให้กลิ่นอายสไตล์หนังแนว road trip จนสุดท้ายแล้วเราก็กล้าพูดได้แหละว่าโจนี่โจสตาร์นี่แหละยังคงเป็นพระเอกของ Steel Ball Run และตัวละครอื่นๆค่อนข้างนำเสนอออกมาได้มีมิติและน่าค้นหาครับ บางตัวละครก็ทำให้เราหลงรักได้ แม้กระทั่ง Last Boss เองก็เป็นตัวละครที่ยืนหยัดด้วยอุดมการณ์ตัวเขามีทั้งมุมที่ดีและมุมที่เลวอยู่ ก็ย้อนกลับไปอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นว่า ภาคนี้มันจะนำเสนอความเทาๆของมนุษย์ ไม่มีใครดีที่สุด และไม่มีใครเลวที่สุด เรามาดูข้อมูลด้านอื่นๆเกี่ยวกับ Steel Ball Run กันดีกว่าครับ เดิมทีแล้ว Steel Ball Run นั้นตีพิมพ์ในนิตยสาร Weekly Shonen Jump ก่อนที่จะเปลี่ยนไปลง Ultra Jump ซึ่งเป็นนิตยสารแนวเซเนน โดย Steel Ball Run นั้นเริ่มตีพิมพ์ครั้งแรกวันที่ 19 มกราคม ปี 2004 ยาวไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 2011 ระยะเวลารวมทั้งสิ้น 7 ปี และมังงะฉบับรวมเล่มก็มีมากถึง 24 เล่ม ซึ่งมากที่สุดของแฟรนไชส์โจโจ้ในขณะนั้น ก่อนที่ภายหลังจะถูกภาคถัดมาอย่างโจโจเลียนทำลายสถิติไปที่ 27 เล่มครับแอนิเมชันของ Steel Ball Run ยังคงได้รับการผลิตจากสตูดิโอเจ้าเดิมอย่าง David Production ที่รับผิดชอบในการทำแอนิเมชันของโจโจ้มาแล้วทั้ง 6 ภาค ดังนั้นผมจึงมองว่าไม่ค่อยเป็นที่น่ากังวลสักเท่าไหร่สำหรับงานแอนิเมชันเพราะมาตรฐานที่ผ่านมาถือว่าทางสตูดิโอนั้นทำออกมาได้ดีมากๆ แต่สิ่งที่แฟนๆโจโจ้หลายคนกังวลว่าทาง David Production นั้นจะมีการตัดเนื้อหาบางส่วนทิ้งหรือเปล่า เนื่องจากความยาวของมังงะมันมีตั้ง 24 เล่ม ถ้าเทียบกับภาคก่อนๆที่เฉลี่ยภาคละ 14-16 เล่มเท่านั้นเอง ส่วนตัวผมเชื่อใจว่าทาง David Production คงไม่ตัดอะไรของภาคนี้ทิ้งไปหรอกครับ และผมก็เชื่อว่าแฟนๆ ก็ไม่ได้รีบร้อนด้วย เพื่องานที่มันสมบูรณ์แบบที่สุด มองอีกมุมนึง ถ้าทางสตูดิโอจะตัด ผมว่าอาจจะเสี่ยงมากเกินไปครับ เนื่องจาก Steel Ball Run นั้นแฟนๆโจโจ้ส่วนมากรอคอยและคาดหวังกับมันสูงมากๆ ดังนั้นผมมองว่า David Production คงไม่กล้าที่จะเสี่ยงตรงนี้หรอกครับ สุดท้ายแล้ว Steel Ball Run นั้น overrate เกินไปหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าสนใจดีว่า ถ้าเทียบกับโจโจ้ภาคก่อนหน้านี้แล้ว ภาคนี้มีดีมากกว่าขนาดนั้นเลยเหรอ ผมจะขอให้แง่คิดดังนี้ครับ โจโจ้ณปัจจุบันมีทั้งหมด 9 ภาค แต่ละภาคก็ดำเนินเรื่องและ setting ที่แตกต่างกันออกไป มีความสนุกและยอดเยี่ยมในแบบของมัน แต่ละภาคอาจารย์อารากิแกอยากจะใส่แนวคิดอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ ดังนั้นคงจะไม่แฟร์นักถ้าจะพูดว่า Steel Ball Run คือโจโจ้ภาคที่ดีที่สุด ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าคน hype และตั้งตารอภาคนี้เป็นพิเศษ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเสียงเล่าลือจากแฟนๆที่เคยอ่านครับ มันจึงทำให้แฟนๆที่ไม่เคยอ่านนั้น อยากดูว่าสิ่งที่เขาได้ยินมา มันจะยอดเยี่ยมแค่ไหน เปรียบเทียบง่ายๆก็อย่างคนไทยเราเองนี่แหละครับ ส่วนใหญ่กว่าจะรู้จักโจโจ้ก็เอาซะตอนที่มังงะภาค 8 ดำเนินไปได้กลางเรื่องแล้ว ผมก็คือหนึ่งในนั้นครับที่มาตามโจโจ้ ดังนั้นการจะตามเก็บมังงะภาค 7 ที่มันเป็นการ์ตูนเฉพาะกลุ่มมากๆให้มันครบได้ทุกเล่มนั้น แทบจะเป็นอะไรที่ยากมากๆครับ ดังนั้นมังงะของภาคนี้จึงมีราคาที่สูงไม่สามารถเข้าถึงได้กับทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะมี reprint ออกมา แต่ก็ยังออกมาเป็น box set ในราคาหลายพันบาทอยู่ดี ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยคนไทยที่สะดวกซื้อมังงะแบบแยกเล่มมากกว่า ดังนั้นจึงมองว่าการจะได้สัมผัส Steel Ball Run นั้น มันยากมากๆ ไม่แปลกที่เขาจะตื่นเต้นกับการมาถึงของแอนิเมชันของ Steel Ball Run ครับ แต่สำหรับผมจะขอให้ความเห็นว่า Steel Ball Run เป็นโจโจ้ที่ตัวละครมีความเป็นมนุษย์สูงมากครับ เป็นภาคที่ดำเนินเรื่องได้เข้มข้นที่สุดเท่าที่ผมเคยดูและอ่านโจโจ้มา จะเน้นไปที่ปรัชญา การเมือง แนวคิด ความเชื่อและศาสนา มันจะเป็นความเข้มข้นที่คุณไม่เคยสัมผัสได้จากโจโจ้ 6 ภาคก่อนหน้าแน่ๆครับ และเป็นภาคที่ส่วนตัวผมนั้นมองว่าเหมาะกับคำว่า JoJo Bizarre Adventure มากๆครับ ยังไงสุดท้ายแล้ว Steel Ball Run ก็คือโจโจ้ภาคที่ผมรักมันมากที่สุด และดีใจมากๆครับที่ภาคนี้ได้ถูกทำเป็นแอนิเมชันเสียที อย่างน้อยทุกคนที่ไม่เคยสัมผัสก็จะได้ดูความยอดเยี่ยมที่ผมประทับใจในภาคนี้ละกันครับ ส่วนจะชอบหรือจะรักมันไหม มันก็แล้วแต่คุณจะตัดสิน ยังไงก็ฝาก Steel Ball Run ไว้ในอ้อมอกไว้พิจารณาด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ J-Story รู้ไว้ก่อนดู Steel Ball Run โจซ่าขี่ม้าข้ามทวีป ทำไมภาคนี้ถึงเทพที่สุด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesuด้วยนะครับ J-Story ตอนถัดไปผมจะมาทำคลิปของภาคอะไรก็ฝากติดตามด้วยหรือ Request ได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย